สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม The Elastic Magic นะครับอ่าวันนี้มีมายากลใหม่มานะฮะเป็นมายากลไพ่สี่ใบนะครับโอเคเดี๋ยวกล้องดูที่มือผม นะครับอันดับแรกก็คือผมมีไพ่อยู่สี่ใบนะครับแล้วเดี๋ยวจะพลิกหน้าให้ดู สี่ใบจริงๆนะฮะ ไม่ว่าไพ่จะเป็นหน้าอะไรไม่ต้องจำนะครับให้จำอย่างเดียวก็คือสีอะไร แดงและดำถูกไหมโอเคดูนี่นะครับสองสี คราวนี้ครับ เดี๋ยวให้ตากล้องครับอ่าเช็คดูก่อนสี่ใบจริงๆลองเอามือลูบๆดูครับ อ่า โอเคโอเค <laughs> โอเคสี่ใบนะฮะโอเคดูนี่ ผมจะทำอย่างนี้ครับนับหนึ่งสองแล้ววางไว้ โอเคนะฮะสี่ใบ นี้ตากล้องแบมือให้หน่อยครับแบมือเฉยๆนะ เดี๋ยวจะเปิดใบแรกให้ดูก่อนอ่าตากล้องสีอะไรครับ
สีแดง
สีแดงนะฮะโอเคผมจะฝากสีแดงไว้ในมือตากล้องนะครับอย่าเพิ่งเปิดรักษาไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวผมจะตะกี้ทำสองครั้งแล้วคราวนี้ทำหนึ่ง แล้วก็จะให้ดูอ่าใบแรกของสำรับ ตากล้องสีอะไรครับ
สีแดง
สีแดงนะครับโอเคถ้าไพ่สีแดงสองใบอยู่ที่มือตากล้องและอีกสองใบคือในมือผมคือสีอะไรครับ
สีดำ
สีดำนะครับโอเคดีดนิ้วหนึ่งครั้ง หยิบสีแดงมาใส่ ในมือผมจะกลายเป็นสีแดงครับแล้วในมือตากล้องเปิดดูครับ จะกลายเป็นสีดำแทน โอเคครับ เนี่ยถ่ายถ่ายหน้าถ่ายหน้า
ทำได้ไงอะคะ
<laughs> โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ The Elastic Magic นะฮะสวัสดีครับ